สวัสดีครับทุกท่านครับ K nine Uซา Thailand องค์การสุนัขกู้ภัยแห่งชาติ สังกัดยูซาประเทศไทย ได้ดำเนินการมาถึงเวลานี้ เมื่อสักครู่เป็นภารกิจสุดท้ายที่เข้าไปดำเนินงานและกลับมาอย่างปลอดภัยกับทุกๆท่านได้ทราบ ดังรายละเอียดต่อไปนี้ขออนุญาตเชิญคุณสุทธิเกียรติโสภณิกครับผู้อำนวยการองค์การสุนัขกู้ภัยแห่งชาติครับเชิญครับ
หลังจากที่เราได้รับแจ้งนะครับ จากยูซ่าประเทศไทยให้ร่วมปฏิบัติงาน ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะ ยี่สิบแปด มีนามาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ประมาณ สิบเอ็ด วัน ก็ตามข้อกำหนดของยูซ่าเราก็จะต้องปฏิบัติงานไม่น้อยกว่า เจ็ดถึงสิบ วัน ซึ่งเราก็ครบกำหนดแล้ว ทางทีม K ไนน์ ก็พิจารณาแล้วเห็นว่าหาก ขืนปฏิบัติงานต่อไปนะครับ จนจนจนถึง วินาทีสุดท้ายเนี่ย ทีม K ไนน์ ก็ดีหรือว่าเจ้าหน้าที่ก็ดีก็อาจจะได้รับ รับอันตรายหรือบาดเจ็บเพราะฉะนั้นจึงเห็นว่าเอ่อ เอ่อเราควรที่จะยุติ ยุติการค้นหา ช่วงต่อไปแล้วก็ส่งมอบ ภารกิจการค้นหาให้ให้กับทีม ที่ที่ต้องมีหน้าที่ในการรับผิดชอบ ต่อต่อไปเหมือนขอรายงานว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ไม่มี เจ้าหน้าที่ของเราหรือสุนัขของเราได้รับบาดเจ็บ เพราะว่าเราได้รับการ ดูแลอุปถัมภ์เป็นอย่างนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุน
เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับครับ แล้วก็รอรถจากปากช่องมารับนะครับท่านกราบขอบพระคุณทุกๆท่านครับ ที่ให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดครับ